สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้มาคุยกันแบบว่าสาระนิดนึง วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะมาดามขายอะไรแล้วมาดามสั่งของที่ไหน อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราขายเสื้อผ้าส่งเป็นเสื้อผ้าแนวแฟชั่นเนาะก็คือสั่งของโดยตรงจากจีนนะคะนำเข้าเอง แล้ววันนี้ก็คือจะมาบอกเทคนิคแล้วก็วิธีการสั่งว่าเขาสั่งกันยังไงเขาทำกันยังไง ซึ่งจริง ๆ ทุกคนทำได้ง่ายมาก บางคนอาจจะแบบว่าไม่มีความรู้เนาะคือบางคนอาจจะรู้มาแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเราแชร์จากประสบการณ์โดยตรงเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากมีข้อเสนอแนะยังไงก็ โพสต์ไว้ในนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะสำหรับการสั่งของมาขายจากจีนนะคะ เราต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า เราจะสั่งอะไรมาขายแล้วอยากขายของแบบไหน แล้วเราจะมี contact จากร้านค้าทางนู้นยังไง อันดับแรกเลยเราต้องมาศึกษานะคะว่าเราต้อง ไปดูเว็บเสื้อผ้าของจีนนะคะ ซึ่งเว็บที่ฮิตๆกันนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ของเรานะก็คือเว็บนี้เลยเว็บเถาเป่านะคะเราก็ไป search แล้วก็ลองเข้าไปดูเสื้อผ้าในนี้นะคะ เราสามารถเอาเสื้อผ้ารูปเสื้อผ้านะคะ ใด ๆ ก็คือเหมือน Shopee Lazada บ้านเราเลย คือเราสามารถ search แล้วก็ดูเสื้อผ้าดูราคา แล้วก็กดสั่งจากนี้ได้เลย แต่โดยส่วนตัวเราไม่ได้สั่งจากเว็บนะคะ เราสั่งจากร้านค้าโดยตรงจากตลาดจีน ซึ่งวิธีสั่งก็ไม่ได้ยากอะไรเลย อันนี้ก็คือแค่ guideline ว่าเราเข้าไปดูสินค้าของเขาก่อนเนาะว่าเราอาจจะชอบแบบสินค้าประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ย หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน อาจจะสั่งจาก คาโก้ตรง อันนี้เราจะพาไปโหลดแอปนะคะ อันนี้คือแอป WeChat นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะสั่งของจากจีนนะคะ แอปนี้คือสำคัญมาก ทุกคนต้องโหลดมาแล้วก็ลองมาฝึกเล่นนะคะ อันนี้ค่ะเราจะ มาสาธิตให้ดู พอเราได้แอปมาแล้วเราก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็ต้อง qualify หมายถึงว่าต้องมีเพื่อนกดรับเนี่ยค่ะ เวลาสั่งซื้อของจากจีนก็ไม่ได้ยากนะทุกคน เราจะบอกว่าเราไม่ได้พิมพ์ภาษาจีนแล้วเราก็ไม่ได้มีไกด์นะ คือแบบนี้เลยส่งแบบว่าเป็นภาษาไทยไทยล้วนๆค่ะ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยเอาในแอปเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ากดแปลภาษาให้ เราก็นี่ค่ะ คุยง่ายๆ ชิวๆอยากได้อะไรก็ส่งไปส่งไป แต่สำคัญก็คือเราก็ต้องมี contact เราก็จะต้องหา contact จากร้านค้าที่จีนได้ยังไง เราจะใช้ขนส่งอะไรในการขนส่งแล้วเราจะจ่ายเงินยังไง ซึ่งเทคนิคดีๆ แบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในทริปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย